ซึ่งเราไม่สามารถที่จะโยงสาเหตุได้จริงๆว่าการทำ IF นะแปลว่านี่คือต้นเหตุของการเสียชีวิต มากกว่าคนที่ไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นก็ได้เช่นคนที่ทำ IF แบบนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีโรคร่วมอยู่แล้วหรือว่าอย่างข้อมูลอันนี้ข้อสังเกตก็คือเขาทำใน อายุเฉลี่ยวัยกลางคนก็คือใกล้ๆ50ปี49ปีนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีโรคร่วมอยู่ ใช่ไหมครับเบาหวานไขมันความดันอะไรอยู่ทีนี้การอดอาหารก็อาจจะทำให้เกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือจริงๆแล้วคนที่อดอาหารอาจจะตั้งใจอดเพราะว่ามีปัจจัยบางอย่างก็ได้เช่นเขาอาจจะอ้วนก็อาจตั้งใจอยากจะลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ควบคุมดีนะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงอื่นนี่แหละที่เป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตไม่ได้เป็นเพราะว่าการทำ IF ก็ได้
IF กิน8อด16เสี่ยงเสียชีวิตจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 91% ท่านี้อาจารย์ไปดูรายละเอียดเบื้องต้นมาแล้ว เป็นยังไงฮะอาจารย์เชื่อถือได้ไหมฮะ
ครับ ครับก็เป็นข้อมูลทางการศึกษานะครับวิจัยครับก็มีการนำเสนออยู่ในการประชุม
ครับ
ของประเทศสหรัฐอเมริกาณตอนนี้พอดี
ครับ
ครับก็เป็นการประชุมวิชาการของสมาคม โรคหัวใจของประเทศสหรัฐนะครับที่จัดทุกปีครับก็จะมีโดยปกติก็จะมีนักวิชาการมานำเสนอผลงานวิจัยครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นผลงานชิ้นนี้แหละครับครับก็ก่อให้เกิดกระแสค่อนข้างเยอะครับ
ครับอาจารย์
ทีนี้ถามว่าครับ
ไปประมวลดูแล้วเป็นยังไงฮะอาจารย์
ทีนี้ โดยสรุปก็อย่างที่เราเห็นในข่าวครับก็คือจากข้อมูลที่เขาวิเคราะห์เนี่ยพบว่าคนที่เขาเก็บข้อมูลแล้วพบว่ามีการ ควบคุมอาหารแล้วกันนะครับที่คล้ายคลึงกับโปรแกรม IF ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยครับ ไปพบว่ามันมีความสัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น ครับเท่านั้นเองครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ ได้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลครับ
หมายถึงเขาไปเก็บข้อมูลจากคนที่ทำ IF
จริงๆไม่ใช่ครับจริงๆเนี่ยเขาอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลการเก็บข้อมูลทั้งประเทศครับ
ครับ
ที่เรียกว่า National Health Exam Program ครับจริงๆมันจะมีตัวย่อจะอ่านยากนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ข้อจริงเซอร์เวย์นี้มีการเก็บมาโอ้สัก60ปีแล้วมั้งครับเก็บมาสม่ำเสมอทุกปีครับก็จะมีการเก็บข้อมูล
ครับ
แทบจะทุกแง่มุมของสุขภาพครับอาหารการกินการหลับการใช้ชีวิต ลักษณะ ความเครียดหรืออะไรต่างๆรวมถึงโรคประจำตัวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นความดันเลือดสูงเบาหวานไขมันครับหลังจากนั้นก็มีการดูว่าแต่ละคนเนี่ยครับมี สุขภาพเป็นอย่างไรมีความเจ็บป่วยหรือเปล่ามีอะไรอย่างไรครับ พอเราเก็บข้อมูลอย่างนี้ครับก็จะมีเป็นข้อมูลซึ่ง ต้องยอมรับว่ามีขนาดใหญ่มากแล้วก็เก็บมาหลายสิบปีนะครับ
ครับ อืม อืม
ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ทำให้นักวิจัยสามารถที่จะเข้าไปใช้ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเพื่อจะหาคำตอบที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพต่างๆด้านต่างๆเนี่ยของประชาชนได้ครับที่ผ่านมาก็ใช้ประโยชน์เยอะมากครับในการศึกษาความเสี่ยงเรื่องโรคอ้วนเรื่องชนิดของอาหารความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคมะเร็งทั้งหลายเนี่ยครับ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อ๋อ
ข้อมูลซึ่งเขาเลือก ดูความสัมพันธ์ระหว่าง ลักษณะของ
อืม
การกินอาหารหรือการอดอาหารนะครับของคนที่อยู่ใน
อืม
การสำรวจนี้นะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบว่าคนที่มีลักษณะของการกินอาหารอย่างไร
ครับ
แล้วก็ไปดูว่าสุดท้ายที่เรียกว่า health outcome ครับว่าเอ๊ะเขามีอัตราการเสียชีวิตเป็นอย่างไรครับ
อืม อืม
แล้วก็ พบว่า ในคนที่มีลักษณะของการกินอาหาร
อืม
วันหนึ่งเนี่ยก็คือ8ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแล้วก็อีก16ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้มีการทานอาหารเลยก็คือเหมือนกับคล้ายๆเราทำ
อืม
IF นะครับ
อืมอืม
เพราะว่าในคนกลุ่มนี้ครับเทียบกับคนที่มีการใช้ชีวิตปกติก็คือกินอาหาร3มื้อทั่วไป
อืม
คนกลุ่มที่กินอาหารแค่8ชั่วโมง พบว่ามีอัตราการเสียชีวิตต่อโรคหัวใจสูงกว่าครับ
อืม ฟังดูคือมันเหมือนเป็นข้อมูลพื้นฐาน และหยิบเอาข้อมูลที่สำรวจพื้นฐานเนี่ยเอามาวิเคราะห์เท่านั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลเป็นแบบนั้น
คือไม่ได้เป็นการวิจัยที่เจาะจงอันนี้เลยเนี่ยไม่ใช่แน่ๆอืม
ไม่ใช่แน่ๆครับไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าต้องยอมรับว่าการทำการศึกษาวิจัยเนี่ยรูปแบบการวิจัยเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยนะครับ
อืมอืม
ข้อดีของการศึกษาแบบนี้ก็คือเป็นการเซอร์เวย์เลยทั้งประเทศนะครับ
อืม อืม
ข้อดีก็คือเราเก็บข้อมูลระยะยาวได้
ครับ
นะครับเราเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ได้แล้วก็
อืม
ล้อกันไปกับลักษณะการใช้ชีวิตจริง
แต่แล้วข้อด้อยมันคือยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ข้อด้อยก็คือเนื่องจากเราไม่ได้ควบคุมปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นก็ได้ที่เป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตในคนที่เลือกทำการควบคุมอาหารคล้ายๆ
อืม อืม
IF แบบนี้นะครับ
อืมอืม
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะโยงสาเหตุได้จริงๆว่าการทำ IF นะแปลว่านี่คือต้นเหตุของการเสียชีวิต มากกว่าคนที่ไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นก็ได้เช่นคนที่ทำ IF แบบนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีโรคร่วมอยู่แล้วหรือว่า
อืม
อย่างข้อมูลอันนี้ข้อสังเกตก็คือเขาทำใน อายุเฉลี่ยวัยกลางคนก็คือใกล้ๆ50ปี49ปีนะครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีโรคร่วมอยู่ ใช่ไหมครับเบาหวานไขมันความดันอะไรอยู่ทีนี้การอดอาหารก็อาจจะทำให้เกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือจริงๆแล้วคนที่อดอาหารอาจจะตั้งใจอดเพราะว่ามี ปัจจัยบางอย่างก็ได้เช่นเขาอาจจะอ้วนเขาอาจตั้งใจอยากจะลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ควบคุมดีนะ
อืม อืม
แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงอื่นนี่แหละที่เป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตไม่ได้เป็นเพราะว่าการทำ IF ก็ได้ครับข้อมูลมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ทำให้เราจะต้องรับทราบไว้แล้วก็อาจจะเป็นตัวจุดประกายแหละครับให้คนเนี่ยไปดูในรายละเอียดจริงๆเลยว่ามันมีความสัมพันธ์กันเพราะเหตุใดครับ
ก็คือไม่สามารถจะชี้ว่าเป็นผลโดยตรงเป็นอันขาดเลยถ้าฟังจากอาจารย์เนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ที่บอกว่าคนที่ทำ IF 86 จะก่อมีความเสี่ยงจากเสียชีวิตโรคมะเร็ง 91% เนี่ยมันไม่โยงกันโดยตรงแบบคำสรุปสั้นๆอย่างนี้ไม่ได้เลยถ้าฟังจากอาจารย์
โยงไม่ได้ครับตรงๆว่าเป็นเหตุและผลครับ
เพราะมันยังมีปัจจัยเยอะขนาดอายุก็ 49 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ได้สำรวจเด็กๆนี่เพราะ IF มันต้องมันมีหลายกลุ่มก้อนอะไรอายุ 49 มันก็มีปัจจัยเสี่ยงของกลุ่มอายุนี้อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ยังไม่ได้มีการควบคุมดูรายละเอียดของแต่ละคนว่ามีโรคอะไรมีอะไรยังไงเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น เบื้องต้น คนที่ติดตามหรือลอง IF อยู่เนี่ยควรจะทำยังไงอาจารย์
<chuckles> ค่ะ
ผมคิดว่าก็เป็นข้อมูลที่ทำให้เราจะต้องเข้ามาประมวลแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินแต่ข่าวดีเนาะหรือผลดีของ
อืม
IF ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วยเรื่องลดน้ำหนักช่วยอาจจะช่วยเรื่องสุขภาพนะครับแต่ว่าเรารู้ว่าข้อที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลเป็นข้อมูลระยะสั้นทั้งสิ้นนะครับ
อืม อืม อืม
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลครั้งแรกเลยที่มีการเก็บแล้วก็ประมวลข้อมูลยาวมากเลยนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ย8
อืม
ปีเนี่ยแล้วก็มีคนที่ติดตามยาวไปตั้ง17
อืม
ปีเนี่ยนะครับอันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับ
อืม
มุมมองอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะฮะที่บอกว่าบางทีที่ของที่เราคิดว่ามันดีมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับก็ต้องมีข้อที่ต้องระมัดระวังพอสมควรครับ
อืม อืมอืมเอ๊ะ มันก็เป็นที่สนใจนะไม่เคยมีใครทำเฉพาะเจาะจงเหรออาจารย์ เท่าที่ประมวลดู
เหตุผลเพราะว่ากระแส IF มันเพิ่งมี อีกอันหนึ่งก็คือผมเข้าใจว่าประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็ไม่ได้มีคนที่นับถือศาสนาพุทธหรือว่ามีนักบวชนะอย่างพระที่อาจจะฉันแค่2มื้ออย่างเนี้ยครับ
อืม อืม
แบบในประเทศไทยครับเพราะในข้อมูลเหล่านี้ในประเทศที่เขามีการเก็บข้อมูลยาวๆอย่างสหรัฐอเมริกาเขาไม่มีครับ
อืม อืมเอ๊ะจริงๆประเทศไทยเก็บข้อมูลไม่ยากนะอาจารย์เพราะเรามีพระใช่ไหม
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับแต่ว่าตอนที่ผ่านมายังไม่ได้เห็นมีข้อมูลที่คนที่ลงไปทำการศึกษาจริงจังครับจริงๆก็เป็นกลุ่ม ประชากรที่จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะได้คำตอบได้เร็วด้วยนะครับถ้าเกิดเรามีทีมที่ลงไปศึกษาครับ
อืม ครับ ครับคือผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีส่วนในการลดน้ำหนักไหมผมเชื่อว่ามีเพราะหลายคนทดลองแล้วมันก็มีแต่ผลเสียมันยังไม่เคยมีการตรวจออกมาวิจัยออกมาให้มันเป็นกิจลักษณะชัดเจนถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ